นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีชาวตุลทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือ เลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตกก็ตามแต่เพราะว่านี่คือคลิปการพยากรณ์โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่ง วันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครูดาวก็เบอร์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะแนวทางการพยากรณ์ของครูดาวคือแนวทางการพยากรณ์แบบสไตล์ coaching นะคะคือคุณจะได้เนื้อหาทางด้านการพยากรณ์และได้สาระจากช่วงเวลาที่ครูทำการขอไพ่ให้คำแนะนำและทำการโค้ชร่วมด้วยก็ลองฟังดูไว้ไม่เสียหลายเผื่อว่าจะนำไปปรับปรุงพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ของคุณหรือตัวของคุณเองนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนมีคู่หรือคนโสดนะคะถ้ามี อารมณ์ในเรื่องของความรักดีแล้วไม่ต้องดูนะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเองมีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วยรู้ว่าเป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความบันเทิงกันเนาะนะคะครูจะเปิดไพ่ในส่วนของคนที่ มีคู่กันก่อนนะแล้วก็ ดู เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวครูเก็บไพ่ ไม่ได้เจอหน้าตาครูนานแล้วคิดถึงครูบ้างไหม <laughs> ครูก็ตื่นเต้นนานๆเอาหน้าตัวเองออกกล้องนะคะ ก็ ครูจะเปิดไพ่ในฝั่งของคุณก่อนแล้วก็จะเปิดไพ่ในฝั่งของคนรักของคุณเรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณกันก่อนนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะ ดูในส่วนของคนรักของคุณกันค่ะ ขอไพ่10ใบนะคะ ครูดาวไม่มาเจอตั้งนานโผล่มาอีกทีครูดาวใส่แว่นตาแล้วใช่ไหมคะ ครูแก่แล้วที่รักของครูครูอายุเยอะแล้วสายตามันก็ไปตามอายุเนาะ นะคะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ โอเค ดูไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วย 10 เหรียญ 3 ดาบ The Fool 4 ถ้วยนะคะ Devil ราชาถือถ้วย 4 เหรียญและ The Star เดี๋ยวครูหาที่เก็บไพ่ชุดเล็กของครูก่อน เอาไว้ตรงนี้ <laughs> หามุมให้น้องน้อยก่อน มาดูในส่วนของคนรักของคุณ คนรักของคุณได้2ไม้เท้าเป็นไพ่ตัวตนนะคะ 6 ดาบ เด็กถือเหรียญ Wheel of Fortune The Tower 3 ไม้เท้า 1 ถ้วย 4 ดาบ 9 ถ้วยและแฮงแมนนะคะ เห็นไพ่แล้วก็นะ วันนี้คืออะไรคะชาวตุลเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า 3 ดาบ The Fool นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ คือ จริงๆแล้วครูว่า คืออารมณ์และความหนักแน่นในตัวคุณน่ะ จริงๆแล้วจิตใต้สำนึกของคุณมันรับรู้ดีว่า คือมีความมั่นคงนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อาจจะได้รับ การช่วยเหลือนะคะ จากคนรักคู่ครองของคุณในการดูแล support คุณเป็นอย่างดีแต่ตัวคุณนั่นแหละค่ะที่มีความรู้สึกว่า มันอาจจะเป็น มีเรื่องราวที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะยังรู้สึกว่า ขาดขาดหายหายบางสิ่งบางอย่างไป อาจจะไม่ได้เติมเต็มและอยากที่จะเรียนรู้กันเพิ่มเติม แต่ว่าการเรียนรู้หรือการใส่ใจตรงนี้มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มีประเด็นในเรื่องของ นั่นแหละที่ครูบอกนะคะ การเรียนรู้หรือการใส่ใจก็คือประเด็นที่อาจจะเป็นเรื่องหึงเรื่องห่วงเรื่องเป็นตัวเลือกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นประเด็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ ที่มันย้อนกลับขึ้นมาก็ได้นะ เพราะว่า ในตรงนี้ครูมองว่ายังเป็นอะไรที่จับจดอยู่เรื่องเก่าเรื่องเดิมมาจาก4ถ้วยนะคะเนี่ย4ถ้วยที่มันอยู่ตรงนี้ยังคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมอยู่เลย แล้วก็ยังเขาเรียกว่ายัง เขาเรียกว่าอะไรนะยังยึดมั่นถือมั่นยังยึดมั่นถือมั่นอยู่เลย แล้วก็เนี่ย Devil เป็นพวกอารมณ์รักโลภโกรธหลงที่รักของครู Devil เนี่ยตรงเนี้ยฉะนั้นยังไม่ปล่อยยังไม่ละยังไม่วาง นะคะ จากสิ่งเหล่านี้แล้วบางคู่บางคนก็คือมีประเด็นในเรื่องของความรักที่เป็นกรณีรักซ้อนรักแทรกนะคะ เนี่ย3ดาบ4เหรียญ Devil เนี่ยเห็นไหมคะ ในขณะเดียวกันตัว Devil เนี่ยไปสัมพันธ์ถึง The Fool เนี่ย การที่มีความสัมพันธ์ที่แบบ one night stand ที่เข้ามาอาจจะ บางคู่บางคนที่เป็นคู่รักกัน และมีเผลอมีไผคนนั้นคนนี้เข้ามาแล้ว one night stand กันก็ได้เนี่ยนี่คือ one night stand นะคะ The Fool Devil นั้นก็ ถ้ากรณีของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการหลงเหลอเผลอใจไปกับบุคคลอื่นที่เข้ามาแทรกนะคะและดูท่าทางคนนั้นก็จะมีความแตกต่างทางด้านอายุด้วยนะคะในกรณีตรงนี้แต่ว่ามันเป็นแค่ไอเดียหรือความคิดที่อยากจะไปคิดอยากที่จะไปจีบอยากที่ไปแอลอะไรมาใหม่แต่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณอ่ะมันก็ที่คุณบอกตั้งแต่แรกเริ่มแล้วมันมีความมั่นคงกันอยู่นะคะเพราะว่าจิตใต้สำนึกเป็นไพ่10เหรียญนะคะแต่มันความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเพราะว่าสังเกตดีๆ10เหรียญเนี่ยมีผู้เฒ่านั่งอยู่กับสุนัขตัวนี้นะคะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหวแล้วก็ต้องการการดูแลใส่ใจนะคะเนี่ยเป็นราชาถือเหรียญที่หันหน้าเข้าหากันดังนั้น เอาละไม่ว่าอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องกลับมาเริ่มต้นการใส่ใจดูแลอะไรกันใหม่เพราะว่า มีไพ่เด็กถือเหรียญและเด็กถือไม้เท้าและมีไพ่ The Star เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการได้แยกห่างกันไปไพ่ The Star สำหรับตัวครูแล้วนะคะมันเป็นไพ่ของความหวังแต่ว่าไพ่ของความหวังสำหรับความหมายตรงนี้ที่ครูได้มาส่วนมากจะเป็นลักษณะของคนที่ เหมือนกับว่าไปให้เวลากันและกันในเรื่องของการพักกายพักใจแยกห่างกันไปก่อนไป balance อารมณ์และจิตใจของตัวเองคิดให้ถ้วนถี่แล้วก็จะกลับมานะคะสานสัมพันธ์กันใหม่คือยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นะสำหรับ The Star ตรงนี้ในบางกรณีของบางคู่บางคนและ The Star กับ The Fool อย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมมันแยกมันห่างมันไปคนละที่คนละทางแต่ต่างฝ่ายต่างรู้ความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอยู่นะคะ มาดูในส่วนของ คนรักของคุณได้เป็นไพ่2ไม้เท้าเป็นไพ่ตัวตนและ The Tower เนี่ยคือสถานการณ์ที่มันแยกห่างกันไปนะคะครูขออนุญาต ขออภัยนะคะมันแยกห่างกันไปเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณหรือเขาคิดที่อยากจะเอาตัวออกห่างจากคุณไปแล้วเพราะว่า มีไพ่6ดาบ เนี่ยนะคะแล้วก็ไพ่3ดาบมันหันหลัง The Tower ก็มานะคะเขาคิดที่จะหันหลังไปจากคุณนะเขาไม่ไหวแล้วเขาจะไปแล้วหันหลังไปละและเป็น Hangman ด้วยเนี่ย นะคะ Hangman คือตัวเขาเองรู้สึกว่าทรมานกับการที่อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่าการที่ทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้มีช้อยมีทางเลือกในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะเพราะว่า เนี่ยมีไพ่3ไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่ เป็นไพ่2ไม้เท้า ที่มีช้อยมีทางเลือกเข้ามานะคะ และสถานการณ์มันคือมันนิ่งมันเฉย บางคู่บางคนไม่ได้ค่อยได้ติดต่อกันนานแล้วเป็น ไพ่4ดาบที่เข้ามา4ดาบมันเป็นลักษณะของแบบขอพักก่อน ขอหยุดก่อน ขอห่างไปก่อน4ดาบกับ3ไม้เท้าเนี่ยตรงนี้แต่ว่ามันมีไพ่ Wheel of Fortune ที่มาสัมพันธ์ถึงไพ่4ไม้เท้าแล้วก็4ดาบกับ3ไม้เท้าตรงนี้มันหมายถึง สถานการณ์ที่มันจะต้องวนลูปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าหันหลังให้กันไปก่อนนะไพ่ตัวตนของเขาเป็นแบบนี้มันหันหลังให้กับคุณอ่ะต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันเห็นไหมคุณได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเขาเป็นไพ่เด็กไพ่2ไม้เท้าแต่หันหลังให้กันอ่ะ นะก็อาจจะแยกย้ายกันไปนะคะทำการทำงานของตัวเองไปนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักของคุณแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณอยู่นะเนี่ยเป็นสถานการณ์เนี่ย เด็กถือเหรียญเนี่ยเขาหันหน้ามาหาทางด้านฝั่งคุณแล้วก็ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ เขายังแบบ ยังหลงเหลือความรู้สึกข้างในอ่ะที่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นี้หรือว่าตัวของคุณนั่นแหละนะคะ สถานการณ์ตรงเนี้ยมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์แล้วล่ะเจ้าชู้เนี่ย แต่ไพ่ใบนี้มันอยู่สถานการณ์ของเขา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครูจะเห็นนะ ไพ่9ถ้วยแล้วก็ The Tower แล้วก็1ถ้วยนั่นหมายถึงว่า เริ่มรู้แล้วว่าเกิดความผิดพลาดจากความเหลวไหลจากความเจ้าชู้ตรงนั้นและอยากจบความเจ้าชู้ตรงนั้นนะคะอยากให้เหตุการณ์เจ้าชู้ตรงนั้นอ่ะ มันจบไปได้สักทีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่อยากจะที่มีรักแท้รักเดียวรักจริงรักจริงใจนี่คือรักจริงใจรักแท้ที่แท้ทรูนะคะที่เข้าใจกันและกันฉะนั้นนะคะ ครูว่าในการโกรธครั้งนี้ไพ่สี่ดาบกับ แฮงแมนเขาจะโกรธนานเขาจะแบบเงียบนานแต่ก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์มันจะเป็นคุณหรือเขาว่าทั้งสองฝั่งมันสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยแต่ตอนนี้ที่ครูเห็นก็คือเขาน่ะจะนานเขาจะหันหลังให้คุณนานแล้วคุณก็ไม่สนใจ แล้วแต่เอาที่สบายใจเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็น The Fool นะคะแต่เจ็บนะเจ็บเนี่ย คุณเจ็บนะนี่ไพ่ของฝั่งคุณอ่ะสามดาบแล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ดูไพ่สรุปกันมาดูไพ่สรุป The Hermit 10 ดาบและ2เหรียญเห็นไหมเนี่ย แยกกันไปเดี๋ยวก็ต้องได้กลับมาคืนดีกันอยู่ดีอ่ะเพียงแต่ว่าแยกกันไปแบบไปสงบปากสงบคำสงบจิตสงบใจคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ถ้วนถี่สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาใต้รัง เนี่ยกลับมาใต้รัง นะคะก็ถามว่า จะกลับมาแล้วดีไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเนาะยังไม่ถามต่อ <laughs> ยังไม่ถามต่อแต่สิ่งหนึ่งคือว่าห่างกันไปช่วงนี้สถานการณ์มันบังคับนะให้ต้องห่างกันนะคะให้ต้องห่างกันไปก่อน นะที่รักของครู เดี๋ยวครูจะขอไพ่ให้คำแนะนำกับคุณนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกับคลิปสำหรับคนโสดกันนะแล้วก็ ถ้าใครที่อยากจะสนใจดูดวงส่วนตัวกับครูเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวครูจะบอกรายละเอียดกับการเรียนนะคะ พยากรณ์ไพ่ออนไลน์ของครูด้วย ครูฝากติดตามช่องรู้ดวงรายวันของครูอีกช่องหนึ่งไว้ด้วยเป็นคลิปพยากรณ์ รายวันนะคะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพและความรักค่ะเดี๋ยวครูจะขอไพ่ให้คำแนะนำกับคุณนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำได้เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วย The Magician และ9ถ้วยเอาละนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำนะคะบอกว่าเดี๋ยวครูขอมองหน้าไพ่ตรงๆนะ มันต้องมีฟีลลิ่งในการอ่านไพ่นะที่รักของครูต้องจ้องไพ่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้ในเรื่องของ สมาธิอ่ะเอาละ ไพ่บอกว่าอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะไปก่อนเหมือนลักษณะของเขาเรียกว่า คือมันต้องตั้งสติก่อนทุกอย่างมันต้องคัดกรองในเรื่องของคำพูดการพูดการเจรจาการพูดคุยกับ คนรักของคุณนะคะฉะนั้นอยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนและที่สำคัญที่สุดก็คือ มันต้องอยู่ด้วยความไว้วางใจกัน มันต้องอยู่ด้วยการที่คุณรู้ว่ารู้จักเขามากดีพอเพราะว่า The Magician น่ะคือเป็นเหมือนเปรียบเสมือนนักจิตวิทยาที่รักของครูคุณต้องรู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงตื้อมากๆเขาชอบไหมหรือนิ่งนานๆเกินไป เขาจะห่างหรือเปล่าอยู่ที่ความพอดีของคุณการที่คุณจะปรับนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นเรื่องของชั้นเชิงนะที่รักของครูไม่ว่าจะเป็นอัศวินถือถ้วย The Magician และ9ถ้วยมันมีชั้นเชิงฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ไก่เห็นตีนกูงูเห็นนมไก่นะคะเพราะว่าอันนี้ก็นักรัก อันนี้ก็นักรัก อันนี้ก็นักรัก นะคะ แล้วมันต้องมีเขาเรียกว่าไงไหวพริบปฏิภาณลูกล่อลูกชนดังนั้นนะคะตรงเนี้ยมันต้องแบบ นิ่งอย่างมีชั้นเชิงและการพูดออกไปแต่ละครั้งมันต้องแบบเหมือนว่าพูดให้ตรงเป้าอย่าพูดชิ้นว่าพูดแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นไม่ต้องพูดนะคะแต่ถ้าคิดพิจารณาดีๆพูดอันไหนที่มันจะจับจุดเขาได้ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะต่อกันติดฉะนั้นอ่ะควรที่จะพูดนะคะพิจารณากันก่อนที่จะพูดจะคุยกันนั้น ต้องไปศึกษาเทคนิคแล้วค่ะแต่ละคนก็อาจจะใช้ไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้ 20 days ไม่ใช่ อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นงัดมาแล้วก็ศึกษาในเรื่องของโคชชิ่งที่แต่ละช่องที่เขา มีให้ฟรีให้ดูฟรีโคชชิ่งในเรื่องของความรักนะคะส่วนของครูดาวก็ จะบอกว่ายังไงดีอะ ฟังไว้เป็น guideline ก็พอครูไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ coaching หรือความรักเท่าไหร่ครูแต่ครูจะออกเป็นแบบดูดวงเพื่อจิตวิทยานะคะเพื่อพัฒนาตัวของคุณนั่นแหละค่ะ อาศัยในเรื่องของการรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์เข้ามาช่วยนะคะ อ่ะมาดูสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาขอไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่ตัวตนได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ7ไม้เท้า The Moon เด็กถือถ้วย6ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ3ถ้วย Judgment 2ไม้เท้าและว้าว The Lovers นะคะ ที่ครูต้องชูไพ่ให้ดูเพราะว่าเผื่อใครที่ศึกษาในเรื่องของไพ่จะได้เห็นด้วยแล้วก็บางท่านก็อยากจะรู้เรื่องแบบได้ไพ่อะไรบ้างเนาะนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ตัวตนของคุณนะ มีแนวโน้มนะคะในเรื่องของคนเก่าจะกลับมาในที่รักของครูนะคะสำหรับชาวตุล คนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะคะของคุณจะย้อนกลับคืนมาหรือคุณก็หวนกลับไปคิดถึงคนรักเก่าของคุณก็ได้นะเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่มันจะย้อนกลับมาแต่ว่า มันย้อนกลับมาณตรงนี้มัน คือคุณอาจจะปฏิเสธในเรื่องของทางด้านความรักเก่าๆไปแล้วคุณไม่ได้ต้องการคุณรู้สึกว่าความรักเก่าๆมันเป็นแบบ เรื่องราวที่ เป็นรักสามเศร้าก็ได้เป็นรักที่ทำให้คุณผิดหวังหรือทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวหดหู่เป็นรักที่ หลอกลวงคุณนะคะ ตรงนี้คุณก็อาจรู้สึกว่าถ้ากลับเข้ามาแล้ว คุณไม่ได้เคลียร์อะไรนะคะคุณก็จะไม่ยอมรับนะคะการที่เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เวลามันจะพาเขากลับมานะเพราะ Wheel of Fortune มันมาแล้วเวลามันมาแล้วแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า ในสถานการณ์ตรงนี้ คุณอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้นะคะ เป็นคนใหม่ที่ถูกอกถูกใจคุณ หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือคุณไปเจอคนใหม่ในลักษณะของรูปแบบคล้ายกับคนเก่าของคุณ หรือเขานิสัยคล้ายคนเก่าของคุณ หรือว่า รูปแบบที่คุณบอกแล้วว่าจะย้อนกลับมาเหมือนกรณีของคนเก่า ฉะนั้นคุณต้องเคลียร์พลังงานของตัวคุณเองสำหรับกรณีที่จบกับคนเก่าไม่สวยอ่ะ ต้องเคลียร์เพื่อให้เริ่มต้นกับคนใหม่ดีนะคะ เพราะ The Lover มาแล้วอ่ะ เนี่ย เป็นความรักนะคะที่คุณรอคอยหรือตัวของคนที่เขาจะเข้ามาเขารอคอยนะคะที่มันจะเป็นคุณนะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแต่ว่า ตรงนี้ครูมองว่าคุณอาจจะเกิดกำแพงก่อกำแพงขึ้นมาก็ได้ว่า เคยเจอกับความรักที่มันไม่โอเคและจิตใต้สำนึกของคุณอะยังฝังใจอยู่กับรักที่มัน ไม่แฮปปี้ไม่สมหวังหรือถูกหลอกลวงมานั่นเองนะคะทำให้คุณอยากอยู่ห่าง แล้วก็คนคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนไกลอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่า น่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสำหรับชาวตุลนะคะว่า จะต้องย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่าเป็น The Lover นะคะแล้วก็เป็น3ถ้วยที่จะย้อนกลับมาจริงๆ แล้วก็เป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้านี่ชัวร์ละ นะคะชัวร์ละ ก็ ถามว่ากลับมาแล้วโอเคไหมนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูต้องมาดูไพ่สรุปก่อนว่ากลับมาโอเคหรือเปล่า The Chariot ว้าว2ถ้วยและ7เหรียญคนเก่าคุณจะกลับมา คนเก่าคุณจะกลับมาแล้วว่า7เหรียญอะ คือสถานการณ์ที่มันต้องหยุดพัก นะคะแต่จะหันหน้ากลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกนะคะ แต่ต้องมีการสื่อสารในกรณีของบางคนที่แบบจบแล้วจบเลยไม่เอาแล้วคนเก่าไม่เอาเลย อันนั้นอีกเรื่องนะเพราะว่าการดูดวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของดวงทั่วไปมันไม่ใช่ดวงของคุณจริงๆดังนั้น มันแค่ส่วนหนึ่งเองนะคะอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้แต่ในกรณีของบางคนก็จะมีการเดินทางได้มาเจอกันนะลักษณะแบบนี้เพราะว่า6ไม้เท้าก็มาเพียงแต่ว่าอาจจะรอดูจังหวะรอดูวันดูเวลาเพราะว่าอาจจะกลัวในเรื่องของสถานการณ์โควิดก็ได้ก็เลยไม่ได้มาเจอกันเนี่ยนะคะภาวะของความหดหู่หรือการคิดถึงนั่นเองจะกลับมา ด้วยความคิดถึงนะคะ นะก็ยินดีด้วยแล้วก็กรณีของคนที่ไม่ต้องการรักเก่าแล้ว แต่คุณก็มีแนวโน้มว่าที่ครูบอกไปแล้วว่าอาจจะมีคนใหม่ที่ได้รูปแบบเชิงในเชิงความรักแบบรูปแบบคนเก่าๆที่จะย้อนกลับมาดังนั้นอย่าลืมนะคะที่ว่าจะต้องตั้งค่า mindset ของตัวเองให้ดีๆนะที่รักของครูว่า จบไม่สวยอย่างไรก็ mindset ให้เป็นในทิศทางที่บวกนะคะว่าคุณต้องการคนรักแบบไหน นะคะ อย่าไปโฟกัสไอ้สิ่งที่คุณไม่ต้องการนะ โฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเองเคล็ดลับของครูง่ายๆไม่มีอะไรนะคะ โฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการ ขอไพ่ให้คำแนะนำนะคะกับคนโสดด้วยนะคะ3ใบ ไพ่ให้คำแนะนำเป็น10เหรียญราชาถือเหรียญและ The Star โอ้ยดีงามปะล้ำปะเหลือคนคนนั้นจะเข้ามานะ เข้ามานะคะมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาคือคนนั้นน่ะครูว่านะ The Star คือครูเคยบอกหลายครั้งว่า The Star เป็นลักษณะของรักที่มันจะต้องแยกห่างกันไป แยกห่างกันไปคนละที่คนละทางแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่นะคะ เป็นก็มีโอกาสที่จะได้คนที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งก็คือมันมีความมั่นคงนะคะ ในตัวของคุณเองในกรณีอีกบางคนในบางคนนะคะ ก็อาจจะอยากอยู่โสดๆตัวคนเดียวก็ได้เพราะว่าส่วนมาก The Star จะเป็นคนที่แบบเลือกเยอะ เลือกมากคาดหวังสูงแต่ว่าครูว่าคนที่เข้ามาคนนี้ถ้าเป็นคนกรณีของคนใหม่นะคะกรณีของคนใหม่ก็เป็นคนที่แบบ โดนใจคุณอ่ะคือใช่เลยมีความพร้อมอาจจะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect อะไรมากมายแต่เขาคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โดนใจคุณอย่างมากๆเลยนะคะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณอะว่างั้นเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ไพ่ให้คำนำในเชิงว่า เอาละทำใจให้หนักแน่น ทำใจให้มั่นคงเข้าไว้และคนคนนั้นก็จะเข้ามาเองคือมันเหมือนเป็น mindset ที่เป็นลูกธนูที่จะต้องแบบ ที่คุณจะต้องนิ่งให้มากพอนะคะ คือ The Star เนี่ยเป็นในเรื่องของการ balance อารมณ์และจิตใจให้สมดุลทั้งสองฝั่งของคุณเมื่อคุณหนักแน่นมากพอเพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นไพ่เหรียญคือความ เป็นไพ่ธาตุดินคือความหนักแน่นมั่นคงและเป็น10เหรียญและราชาถือเหรียญฉะนั้น ตัวคุณต้องแบบ มีความพร้อมที่จะรักมีความพร้อมที่ไม่ใช่แบบถ้าคุณไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรัก ถ้าคุณยังจดจำความรักที่มันผิดหวังอยู่ที่ผ่านมาของคุณถ้าคุณไม่ได้เป็นแล้วคุณอยากเสาะแสวงหาความรักเข้ามา นั่นแหละคุณก็จะเจอในรูปแบบที่คุณเซตไว้กับตัวคุณเพราะนั้นคุณต้องเคลียร์พลังงานของตัวเองคุณก่อนให้มีความเชื่อมั่นศรัทธาความหวังไงดวงดาวอ่ะไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังนั้นคุณต้องมีศรัทธามากพอคุณถึงจะได้คนคนนั้นมาจริงๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีเสมอมาสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันและถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องรู้ดวงรายวันของครูอีกช่องหนึ่งด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนดูดวงเรียนพยากรณ์ไพ่ทาโร่ตามแบบสไตล์ของครูดาวเรียนครูสอนเทคนิคการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ชั้นสูงนะคะ ครูสอนให้เข้าใจไพ่เข้าใจความหมายของไพ่และเข้าใจในวิธีการวางไพ่ตามแบบสไตล์ของครูดาวนะถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนนะคะก็จะได้รับใบประกาศจาก สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติด้วยนะ ก็ติดต่อ ID Line มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครูสอนออนไลน์ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมได้ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย